ก่อนไปชมฝากกดซับให้ช่องทริปน่าไปแน่ด้วยนะครับ อุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะครับ เป็นอุโมงค์ถนนแห่งแรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ด้วยความยาวที่เป็นรูปโค้งประมาณ 268 เมตรนะครับ อุโมงค์มงคลฤทธิ์ที่เบตงนี้นะครับ ถูกสร้างและก็ใช้ขึ้นมาครั้งแรก ในวันที่ 1 มกราคมปี พศ 2544 นะครับโดยวิศวะออกแบบมาอย่างดีนะครับ เป็นอุโมงค์ภูเขาแห่งแรกในประเทศไทยนะครับ ที่ตั้งอยู่อำเภอเบตงและกลายเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คหลักสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเบตงนะครับ ซึ่งจะวิ่งผ่านระหว่างสวนนกนะครับ มายังหอนาฬิกาเบตงนะครับ และก็อยู่ใกล้กับโรงแรมหลาย ๆ โรงแรมนะครับ ที่เมืองเบตง เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับ